เราขึ้นสวิตช์เราอัดเลยครับ ปรับเสร็จแล้วหลบครับเฮ้ยไม่โดนหนูหรอกค่ะโอ้โหหนูพลิ้ว เอาที่ตกมาเร็วจะสวิตช์ได้แล้วจ้าจ้า Stardust Burst Team full power ชึกชึกเรียบร้อยครับ ติด burst เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็อัดธรรมดารัวไปเลยครับฟับฟับแต่จริงๆเราควรสวิตช์นะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเราพยายามเอาคิริโตะเนี่ยเอาตัว SR ลงบ่อยๆนะ เพราะว่ามันติดธาตุไฟเห็นปะ มันจะตีแรงกว่าตัวที่มันแพ้ธาตุนะครับ ตอนนี้ขึ้น S แล้วนะ เดี๋ยวมีรอก่อน โอเคครับ ใส่ครับพอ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  Stardust Burst Team full power ขึ้น fever แล้วเออโหบอสนี่แบบฮืออะไรกันเนี่ย โหบอสนี่ตั้งการ์ดสู้นะครับ ไม่ยอมนะครับ ตอนนี้คิริโตะเปลี่ยนลงมาเลยครับซับ ฮือ Stardust Burst Team full power จริงๆต้องเป็นคิริโตะอีกตัวดีกว่านะ ใส่ครับ ใส่เดียวไม่ยั้งเปลี่ยนตัวเนี่ยแหละ คือ Stardust Burst Team full power จ้าจ้าจ้า Stardust Burst Team เอาไปที่จ้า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 เฮือบอสตัวขาดเลยครับ
เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร
ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword Art Online นะครับผม Variant Showdown นะครับ ก็อันนี้หมีจะมารีวิว Kirito ให้ดูนะครับว่าสมควร rank S ไหมเพราะว่าอันนี้คือประสบการณ์โดยตรงที่เล่นเองเลย แล้วก็ ตอนนี้นะครับหมีเลื่อน2ดาวแล้ว ตอนนี้เลเวล70นะครับ แล้วก็strength อยู่ที่3,400นะ ตอนนี้หมีมาอยู่ที่ rank 3จะ rank 4แล้ว แล้วก็ตอนนี้หมี2ดาวจะ3ดาวนะ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูเลยนะ แบบอันนี้หมีคือสายฟรีจ๋าเลยนะหมีไม่ได้เติมเลยสักบาทก็มาให้ดูเลยครับว่าการที่เพื่อนๆรีคิริโตะเนี่ยมันทำให้เพื่อนๆแบกเล่นง่ายจริงหรือเปล่านะ อย่างที่หมีพูดมาตั้งแต่แรกนะครับ โดยที่การ์ดที่หมีใส่นะครับหมีใส่ตามนี้นะ อันนี้จะเป็นการ์ดอีเวนต์นะเพื่อนๆได้มาจากการตีบอสอะที่คล้ายๆบัฟโฟเมตอะมันจะแจกอยู่ 3 อัน แล้วก็ไปเล่น story จะได้อีก 1 ก็จะกลายเป็นเลื่อน 4 เลยนะครับ อันนี้เป็นของฟรีเลยนะที่ดีมากเห็นปะ มันจะบวกความรุนแรง skill บวก 12 แล้วก็ จะบวกธาตุไฟ 12%ซึ่งคิริโตะเนี่ยเป็นธาตุไฟอยู่แล้วโดยตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้บวกคิริโตะโดยตรง ต่อไปการ์ดที่2 SR นะครับ ก็คือประกายแสงนะครับของน้องอาซึนาจังนะ เห็นปะโอกาส critical 20% ความเสียหาย critical บวก 10%เมื่อเป็นธาตุจุดอ่อนของคู่ต่อสู้นะครับ จุดอ่อนคู่ต่อสู้ก็หมายถึงเวลาที่ศัตรูล้มนะครับ เวลามันติด breakdown นะ นี่หมีก็จะให้ดูครับ อันนี้ตัวหมีเลยนะ ก็ strength อยู่ที่ 5,176 นะครับ ก็หมีจะใส่การ์ดตาม 3 อย่างนี้นะ การ์ดที่ 3 ก็จะเป็นอันนี้นะครับ การ์ดที่ 3 นี่ก็จะเป็นไอ้นี่นะ อะไรนะ ควันสัญญาณตอบโต้ เมื่อ HP น้อยกว่า 30% จะบวก strength 15% เวลา 30 วิ หรือเพื่อนๆจะใส่วีรบุตรตัวจริงก็ได้นะวีรบุตรเอาจริง 90 วินาทีจากการเริ่มต่อสู้ อันนี้มันจะบวก strength เลย แต่ว่าอันนี้หมีซ้ำแค่อันนึงหมีก็เลยเอาอันนี้นะ เพราะว่าการที่เราเนี่ย อัพดาวเยอะๆเนี่ยมันจะบวกค่า status เยอะกว่านะครับ แล้วก็ บวก skill ในการ์ดเยอะกว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้อันนี้เดี๋ยวหมีจะลองเล่นอีเวนต์ให้ดูเลยนะว่าคิริโตะตัวเดียวสามารถแบกได้หรือเปล่า แต่ว่าอาซูนะเนี่ยกับคิริโตะที่แจกฟรีมันเป็นธาตุน้ำนะ เพราะฉะนั้นบอสเนี่ยบอสมันเป็นธาตุลมนะ เพราะฉะนั้นอาซูนะกับคิริโตะตัวจะตีเบามากนะครับ ก็คือเอาง่ายๆอันนี้คือหมี test เลยให้ดูเลยว่าคิริโตะตัวเดียวแบกบอสได้หรือเปล่า มาเดี๋ยวหมีจะเล่นโหมด hard ให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าโหมด hard ตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นด่านที่ยากที่สุดในเกมตอนนี้นะ เรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ กับเจ้าบูอายนะครับผม บูอาย <laughs> Ultimate Dragon หรือเปล่าไม่ใช่นะ อันนั้นใคร อันนั้นยูกิแล้ว หรือจะบอกว่านี้หมียังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ย คือหมีทำเกมอื่นเสร็จประมาณ5 ทุ่มก็มาเล่นยาวเนี่ย เราก็จะลุยเลยนะครับเอาช่วยมาเลยค่ะคือคิริโตะจะฮ่าสบาบัตเบอร์ทีมเราจะล่อยบอสฟันก่อนนะครับมันจะฟันไปวะเนี่ยกูรอไม่ฟันใช่ไหมมึงโดนกูจ้านี่ครับหลบเลยหลบหลบทันไหมเรียบร้อยครับกูเนี่ยเรียบร้อยครับสวิตช์หน่อยครับชอบชอบชอบเห็นบ้านนี้มันจะเป็นธาตุน้ำเห็นบ้านเวลาตีมันจะ reset เลยทั้งอาซึนะ เพราะนั้นแล้วตัวที่เราพึ่งได้ก็คือคิริโตะอย่างเดียวเลยนะครับย่อสตาร์บัตเบิร์ตี full power เห็นป่ะคิริโตะหมีฟาดทีดอกละ2,500แรงมากนะ ต้องบอกเลยนะครับว่าแรงมากนะเสร็จแล้วเนี่ยบอสมันก็จะเกิดเอฟเฟกให้เรากด tab ให้ทันนะครับพอเรากด tab ทันเห็นป่ะเราก็จะเบรกบอสย่อคิริโตะอีกคนอ้าวเฮ้ยนายคือฉันอีกคนหนึ่งเหรออัดมันเข้าไปนี่เราเปลี่ยนคิริโตะสับเลยเห็นป่ะดอกละหมื่นฟุบฟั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 บสตาร์บัตเบิร์ตี full power นี่อาซึนะออกมาจิ้มด้วยครับ อันนี้จิ้มไปก่อนนะรอเวลาวีแป๊บนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น คือไอตัวที่แรงสุดของเราเนี่ยคือตัวคิริโตะไฟนะเราสลับให้ดีนะครับเห็นไหมสับโอ้โหอาชวบโอ้โหบอสนี่แบบคือไม่โดนด้วยครับฮิวย่อย ไม่โดนครับเอาเจอค่าหน่อยตาบัต bursting full power ดอกละ 3,500 เจอนี่อีกที่ฟับฟับฟับ โหหลบทันครับพลิ้วพลิ้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อัดเลยครับผมสวิตช์แล้วเขาขึ้นสวิตช์เราอัดเลยครับ ฟับฟับเสร็จแล้วหลบครับเฮ้ยไม่โดนหนูหรอกค่ะโอ้โหหนูพลิ้ว เอาที่ตกมาเร็วจะสวิตช์ได้แล้วจ้าจ้าตาบัต bursting full power ชึกชึกเรียบร้อยครับติด burst เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็อัดธรรมดารัวไปเลยครับฟับฟับแต่จริงๆเราควรสวิตช์นะแต่ว่าอย่างที่บอกคือเราพยายามเอาคิริโตะเนี่ยเอาตัว SR ลงบ่อยๆนะเพราะว่ามันติดธาตุไฟเห็นปะ มันจะตีแรงกว่าตัวที่มันแพ้ธาตุนะครับ ตอนนี้ขึ้น S แล้วนะเดี๋ยวหมีรอก่อนโอเค ตาบัต bursting full power ขึ้น favor แล้วโอ้โหบอสนี่แบบฮืออะไรกันเนี่ย โอ้บอสนี่ตั้งการ์ดสู้นะครับไม่ยอมนะครับตอนนี้คิริโตะเปลี่ยนลงมาเลยครับซับ ฮือตาบัต bursting full power จริงๆต้องเป็นคิริโตะอีกตัวดีกว่านะ ใส่ครับใส่เดียวไม่ยั้งเปลี่ยนตัวเนี่ยแหละคือตาบัต bursting full power จ้าจ้าจ้าตาบัต bursting มาพิธีจ้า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 เฮือบอสตัวขาดเลยครับ ตอนเราติดโหมดเนี้ยถ้าเพื่อนๆดู damage นะตัว คิริโตะธาตุไฟเนี่ยจะฟาดดอกละหมื่นเลยนะ ซึ่งมันจะแรงกว่าอีก2ตัวเพราะว่าอีก2ตัวเนี่ย มันแพ้ทางบอสด้วยมันก็เลย damage drop ลงนะครับ เพราะนั้นนี้คือหมีเล่นให้ดูเลยว่าคิริโตะเนี่ย rank S ตัวธาตุไฟเนี่ยมันแบกง่ายมากเห็นปะ อันนี้หมีไม่โดนตีเลยป่าวะเนี่ย เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดอันนี้หมีแนะนำถ้าเพื่อนๆอยากจะติด top 100เนี่ยเพื่อนๆควรจะลงธาตุไฟ3ตัวนะมีลิสเบตอีกตัวหนึ่งแล้วเพื่อนๆหาธาตุไฟอีกตัวหนึ่งเพราะว่าการที่เราลงธาตุไฟชนะ3ตัวเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะทำเวลาดีกว่าตัวเดียวมีพูดถูกป่ะ ก็ของรางวัลนะครับที่เพื่อนๆควรจะต้องลงนะครับเพราะว่ามันจะได้การ์ดคิริโตะเนี่ยฟรีเลยครับประมาณ3ใบนะเห็นไหมจะได้ของรางวัลเพชรเพิร์ดอะไรเพียบเลยนะครับ อันนี้หมีก็มารีวิวให้ดูเลยนะว่า มันโหดจริงๆนะไม่ใช่แค่แบบสักแค่ว่ามีคนบอกว่า rank S ก็คือโหดอันนี้หมีรีวิวให้ดูว่าโหดจริงนะโหดจริงโหดแบบ เรียกว่าไงอ่ะสมกับคำว่าเทพทูอ่ะเอางี้เลยดีกว่านะ แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเลื่อนดาวด้วยนะเพราะว่าเลื่อนดาวเสร็จเห็นไหมการ์ดมันจะเปลี่ยนสวยมากเลยเห็นไหมครับนี่โอ้โห นักดาบชุดดำคิริโตะคุง ก็อันนี้ก็เป็นการรีวิวให้เพื่อนๆดูครับว่า เดี๋ยวหมีให้ดูอีกรอบนะของหมีเลื่อน2นะครับ ของหมีเลื่อน2นะ อันนี้สายฟรีจ๋าเลยนะคือเพื่อนๆสามารถที่จะ แค่รีอ่ะเราก็เล่นตามหมีแค่นะครับแค่นี้ก็โหดแล้วนะแต่เพื่อนๆอาจจะต้องฝึกนิดนึงนะว่าการเล่นการจังหวะ combo อะไรเงี้ยการหลบการโยกด้วยนะครับ เพราะเกมนี้มันไม่ได้แบบเข้าโต้งเอาง่ายๆตอนนี้ตัวหมีคือ rank 3จะ rank 4แล้วแต่ว่าหมีขาดของนึงเหลือจะ rank 4แล้วถ้าเพื่อนๆอัพจาก rank 2ไป rank 3บ้างมันก็จะเปลี่ยนอวตารสวยนะสวยมากเลยชอบ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ตัวซ้ำเนี่ยพอเพื่อนๆเปิดอันนี้หมีซ้ำไปประมาณกี่ตัววะ2ตัวเวลาซ้ำเนี่ยมันจะได้เศษ40เพื่อนๆจะอัพดาวได้ ตัวละ1ดาวอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยถ้าเกิดหมีได้40อีกตัวหนึ่งซ้ำใช่ไหมครับหมีก็จะกลายเป็น40ก็จะพอดีเลย20ก็บวก40ก็กลายเป็น60หมีก็จะอัพเป็น3ดาวการที่เราได้ตัวซ้ำเห็นไหมครับมันบวก status เยอะมากนะสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องเอาคิริโตะปั่นใน5ดาวเพราะว่าหมีมองว่ามันเป็นตัวที่แบกได้ทุก content เลย ต่อให้นะหมีไปเล่นด่าน hard เนี่ยเอาหมีให้ดูบางทีหมีไปเจอธาตุน้ำอ่ะต่อให้หมีฟันแพ้แต่คิริโตะมันฟันแรงมากเลยอ่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเวลามันไม่โดน damage เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆพิวๆนะมันจะบวก strength บวก 20% เลยทำให้ตัวละครมันเริ่มมาคือฟันแรงมากนะ เดี๋ยวมีให้ดูด่านเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ แมวนี่ครับเห็นป่าวว่าหมีจบหมดเนื้อเรื่องหมดแล้ว มาหมีจบ hard จบเรียบร้อยหมดแล้วคือตอนนี้หมีจบเกมแล้วไม่มีอะไรทำแล้วเคลียร์เรียบร้อยเนี่ยบางเห็นป่ะบางด่านอย่างเงี้ยบางทีหมีจะเจอธาตุน้ำก็เยอะครับธาตุน้ำทั้งปาร์ตี้เลยเนี่ยหมีสามารถเอาคิริโตะธาตุไฟตีตายหมดเลยต่อให้มัน reset แต่คือ damage มันแรงไงต่อสมมุติใช่ป่ะเราตี 10,000 มันโดน reset เพราะเราแพ้ธาตุน้ำอย่างเงี้ยมันก็เหลือ 5,000 จาก 10,000 5,000 ก็แรงอยู่ดีหมีพูดถูกป่ะก็จบกันไปนะครับสำหรับ การรีวิวนะครับก็คิริโตะ SSR นะสำหรับ rank S ที่ทุกคนจัดนะครับก็โดยส่วนตัวก็ถือว่าเก่งมากนะ ถือว่าโหดมากเลยแหละโหดแบบจัดจ้านโหดแบบโอ้โห เดี๋ยวพูดว่าไงเดียโหดนรกแตกสมควรกับเทพทูเลยแหละไม่น่าทำไมเขาถึงบอกว่าคิริโตะช่วงที่ ภาค Sword Art Online ภาคหนึ่งที่เป็นนักดาบดำคือเก่งที่สุดอันนี้จริงนะ เพื่อนๆบอกเกี่ยวกับเกมนะคือตอนนี้เกมตัวละครมันยังมาไม่ครบอาจจะมีคิริโตะ ภาคล่าสุดก็ได้ไอ้ภาคที่มันแบบบินได้อะไอ้ที่มันเทพๆเลยอะแต่ว่าหมีว่าณตอนนี้ปัจจุบันยังไงตัวโจมตีแรงสุดต้องเป็นคิริโตะแน่นอนนะครับสำหรับ ก็เป็นการรีวิวนักดาบชุดดำคิริโตะนะเผื่อเพื่อนๆที่คิดว่าจะรีแล้วแบบว่า ฉันจะเอาคิริโตะดีหรือเปล่าวะ อันนี้คือของหมีอะหมีรีเอาแค่คิริโตะอาซึนะนะตัวอื่นหมีไม่มีเลยแล้วแม่งออกซ้ำแต่คิริโตะอาซึนะก็ดีหมีก็ชอบ2ตัวนี้แหละ หวังว่าจะช่วยผู้เล่นที่ยังไม่ได้เล่นนะครับแล้วเพิ่งจะมารีเล่นก็มาดูไกด์หมีได้นะเพื่อนๆลองไปทำตามได้แล้วก็ลองใส่การ์ดตามหมีได้รับประกันโหดแน่นอนครับเจ้าคิริโตะตัวนี้มั่นใจเพราะว่าอันนี้คือเล่นจนตันหมดแล้วอะมั่นใจว่าโหดจริงนะ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับมีผลงานอัปเดตทุกวันนะครับคือตอนนี้หมีถ้าเกิดหมีทำ Sword Art Online เนี่ย Variant Showdown ก็จะกลายเป็นเกมมือถือ5เกมแล้วนะเพื่อนๆฟังไม่ผิดหรอกครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆตามผลงานนี้โนคุนิหมี Moonlight Blade แล้วก็นิเกะแล้วก็ Tower of Fantasy ก็แล้วก็ Sword Art Online เนี่ย Variant Showdown เพื่อนๆก็สามารถติดตามเกม 5 เกมหมีได้เลยนะ เพื่อนๆบอกมึงบ้าไม่เล่นไปได้5เกม แต่คือจริงๆ คือหมีสามารถทิ้งได้ทิ้งเกมเก่าๆก็ได้ แต่ว่าหมีก็มี FC ที่เขาแบบอยากให้หมีลงงานตลอดเนี่ยหมีก็ไม่อยากทิ้งใช่ปะหมีก็เลยทำแม่งทุกเกมเลยแล้วกันนะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ถ้าเกิดอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับSword Art Online Variant Showdown ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ในทูบอกหมีได้นะ อย่างอันนี้มีคนขอให้หมีรีวิว Kirito หมีก็จัดให้ทันทีเลยครับ ขอตอน5ทุ่มหมีจัดให้เลยครับตี 4กูยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ แล้วเจอกันนะครับสำหรับเจ้า Kirito สุดหล่อตัวนี้นะครับผม นี่โหหมียอมรับอวตารแม่งโคตรเท่เลยว่ะ ดูดิ โอ้โห แล้วเจอกันครับ